ประกาศิตยมทูตบทที่47ตัดรักอย่างเด็ดเดี่ยวชายชราผมขาวกายสระเล็กอย่างพุ่งพ่านอยู่คู่หนึ่งจึงยื่นมือตะปบไปบนใบหน้าโคกิมชิวแทบจะร้องขึ้นด้วยความตื่นตระหนกตกใจผู้ที่ปรากฏต่อสายตาในขณะนี้คือหลวงจีนชราอันมีท่าทีสง่าเปี่ยมราศีโคกิมชิวถอยไปหนึ่งก้าวอย่างงุนงงสงสัยแล้วจึงกล่าวเสียงระรัวว่า ผู้มีอาวุโสท่านคือง่วนทงไต้ซือถูกแล้วประสกน้อยอาตมาเองขณะนี้เจ้าเข้าใจเรื่องราวได้ทุกสิ่งอันแล้วกะมังเข้าใจแล้วง่วนทงไต้ซือกล่าวอย่างสลดหดหู่ว่าประสกน้อยอาตมาเมื่อครั้งอดีตสำนึกเสียใจในบาปกรรมที่ก่อมาอย่างมากมายใหญ่หลวงดังนั้นจึงตกลงใจจะสละเพศฆราวาสเพื่อสร้างกุศลผลบุญมาลบล้างบาปกรรมเนื่องจากโลกีที่ยังไม่อาจตัดใจออกไปได้เพียงเล็กน้อยหลังจากสู่เพศบรรพชิตแล้วยังกลับไปเยี่ยมเยียนภรรยาและบุตรีจึงสร้างความเข้าใจผิดให้แก่ทุกผู้คนในวัดเข้าใจว่าเล่าหูมิรักษาวินัยธรรมอันล้ำเลิศมีการกระทำที่เสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิอันบริสุทธิ์ผุดผ่องแปดเปื้อนเป็นลาคีต่อสถาบันสงฆ์อันสูงส่งจึงอัปเปหิออกจากเสี่ยวริม อ้อโคเกี้ยมฉิวจบจนบัดนี้จึงได้เข้าใจต้นสายปลายเหตุที่แท้เมื่อแรกง่วนทงไต้สื่อแซงพนันขันต่อกับตน ให้ตนไปขัดขวางห้ามปามดาวนีคุมหน้าหมอย่งรังมีให้ลงมือล้างแค้นต่อสำนักศิลำยี่ เนื่องจากเพราะง่วนทงไต้สื่อเป็นผู้ถูกอัปเปหิออกจากสำนัก มีอาจจะย่างกายกลับไปได้อีกนั่นเองส่วนอีกทางหนึ่งหากแม้นง่วนทงไต้สื่อไปขัดขวางห้ามปามต่อเรานีคุมหน้าก่อนที่นางจะขึ้นไปหาเรื่องบนเสี่ยวริมคาดว่าคงต้องทำให้บิดาและบุตรทั้งสองลงมือประหารกันไปก่อนเป็นแน่โคกิมชิวเมื่อร้องอุทานดังอ้อแล้วจึงกล่าวว่า แล้วไฉนเรื่องนี้จึงก้าวกลายไปถึงสำนักหมูตึงด้วยเล่า เนื่องจากง่วนเจ๋งสื่อเฮียเจ้าสำนักของเราเมื่อคราก่อนยามออกคำสั่งส่งคนไปฆ่าตัวเรากลับวัดนั้นเคยเชื้อเชิญศิษย์บูตึงไปร่วมกำลังกันช่วยเหลือโอ้สื่อเฮียผู้เจ้าสำนักมิได้คบคิดให้รอบคอบในคานั้นเข้าใจผิดในตัวอาตมาจวบจนจะเป็นความผิดพลาดมหันต์ซึ่งความจริงแล้วอาตมาเมื่อคราก่อนมีจิตยึดมั่นต่อองค์พระศาสดาอย่างเด็ดเดี่ยวแต่โลกีที่มิอาจปัดเป่าให้พ้นไปจากใจ กลับบ้านเยี่ยมเยียนภรรยาและบุตรเพียงครั้งเดียวแล้วก็สำนึกเสียใจอย่างยิ่งยวด ขณะคิดจะกลับวัดปลงอาบัตินั้นผู้มาฆ่าตัวก็ถึงได้ในทันทียามนั้นอาตมาพยายามขัดขวางภรรยาอาตมาจึงยอมอดออมก้ำกลืนมิอารวาสเมื่อกลับถึงวัดก็ถูกคำสั่งอัปเปหิออกจากวัดในฉับพลันทันทีทำให้มารดาและบุตรีเข้าใจผิดคิดว่าอาตมาถูกอันตรายแก่ชีวิตไปแล้วดังนั้นจึงได้ลงมือล้างแค้นกันอยู่ในขณะนี้โคกิมชิวผงกศีรษะกล่าวอย่างสงสัยใจว่า แล้วไฉนผู้มีอาวุโสท่านจึงไม่ได้โต้เถียงอธิบาย อาตมามีความผิดที่สาสมต่อโทษทัณฑ์แล้วมิจำเป็นต้องโต้เถียงอธิบาย อย่างนั้นท่านผู้มีอาวุโสก็สมควรจะเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงพบปากโซหุนหมอกี่ผู้มีอาวุโส จะได้ไม่ต้องเกิดมรสุมการฆ่าฟันอย่างไร้ความเป็นจริงขึ้นใหญ่ต้องปลอมแปลงหน้ามาตบตาผู้คนทั้งหลายเล่า ความผิดพลาดของอาตมาเมื่อ10 กว่าปีก่อนจบจนบัดนี้ยังมีความเจ็บช้ำน้ำใจเป็นที่ยิ่งปงตกแล้วว่าจะขอยึดถือหลักธรรมขององค์พระศาสดาอย่างแน่นแฟ้นจบจนวันตาย ไม่ข้องแวะกับโลกีวิสัยอีกต่อไป หากแม้นเปิดเผยโฉมหน้าอันแท้จริงออกพบปะกับภรรยาและบุตรีใหญ่ไม่ ขอมีจิตใจเข้มแข็งต่อธรรมะตบะย่อมไม่ถูกทำลายไปใหญ่ต้องมาถือสาต่อเรื่องราวเหล่านี้เล่า ประสกน้อยกล่าวไม่ผิดพลาดแล้วแต่เสียดายที่อาตมาขายดังมีบาปกรรมในโลกีวิสัยมากมายเกินไป จึงไม่มีทางชำระใจผ่องแผ้วสดใสไปได้หรือว่าผู้มีอาวุโสท่านยังมีเรื่องของฆราวาสมาพัวพันไม่อาจตัดขาดได้ กับใจคือฝั่งในห้วงทุกข์อาตมามิกล้าจะสร้างความผิดซ้ำซ้อนเข้าอีกครั้งนับแต่บัดนี้ไปจะตัดใจจากโลกีวิสัยทุกๆประการ มีแต่คำขอร้องเพียงประการเดียวโดยหวังประสกน้อยช่วยส่งเสริมให้สำเร็จด้วย โปรดกล่าวมาขอเชิญประสกน้อยบอกคำพูดอาตมาให้แก่ภรรยาและบุตรี พร้อมทั้งขัดขวางนางไม่ให้ไปล้างแค้นต่อสองสำนักนั้นอีกเลยโคกิมชิวเลิกคิ้วอันเลียวแหลมขึ้นแล้วกล่าวว่า สำหรับเรื่องนี้ข้าพเจ้าผู้เยาว์รับใช้ได้เต็มที่แต่หากแม้นขัดขวางไม่ได้เล่า ง่วนทงใต้ซื้อหลับตาลงกล่าวเสียงเบาบางว่า ดูจากพลังฝีมือของประสกน้อยในปัจจุบันได้ลุดหน้าไปกว่าคาก่อนอีกมากมายหลายเท่านักหากขัดขวางอย่างเต็มกำลังความสามารถคาดว่ามิเป็นที่ยุ่งยากใจกระไรเลย ผู้มีอาวุโสเคยคิดหรือไม่ว่าการกระทำของภรรยาและบุตรีท่านนั้นเกิดขึ้นเพราะ มิทราบความเป็นตายร้ายดีของท่านผู้มีอาวุโสเพียงประการเดียวเท่านั้นหากแม้นานทั้งสองเชื่อฟังคำของข้าพเจ้าผู้เยาว์ก็ย่อมเลิกลากันไปในลักษณะนี้ หากแม้นมิได้รับความเชื่อถือแล้วอาศัยกำลังไปขัดขวางห้ามปรามน่ากลัวมิใช่เป็นวิธีการอันประเสริฐเลยง่วนทงใต้สื่อคุ้นคิดอย่างเงียบขรึมอยู่เนิ่นนาน จึงทอดถอนหายใจยาวแล้วกล่าวว่า ประสกน้อยขอโปรดทุ่มเทกำลังจนสุดความสามารถเถิดหากแม้นเป็นเรื่องจนปัญญาสุดจะแก้ไขได้ อาตมาก็จะมีแผนการขั้นต่อไป ผู้มีอาวุโสยังมีแผนการอย่างไรอีก ขณะนี้อยากจะน้อมสนองให้ทราบได้โคกิมชิวจ้องมองดูฝ่ายตรงข้ามด้วยความงงอยู่คู่ใหญ่ พันหวนนึกถึงปัญหาข้อหนึ่งขึ้นมาได้จึงกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า ท่านผู้มีอาวุโส ยังจำคำมั่นสัญญา1 ปีของเมื่อคราก่อนได้หรือไม่ ง่วนทงใต้สื่องุนงงไปวูบหนึ่งแล้วจึงกล่าวว่า จำได้กำหนดเวลา1 ปีนี้ต้องสืบหาผู้ระเบิดถ้ำบนยอดเขาจี้ฮุนหงให้ได้มาดมิเช่นนั้นอาตมาต้องมอบศีรษะเป็นเครื่องถ่ายโทษ ข้าพเจ้าผู้เยาว์จะขอเลิกล้มคำมั่นสัญญานี้เพราะเหตุใด เมื่อแรกเริ่มข้าพเจ้าผู้เยาว์เข้าใจผิดคิดว่าเป็นการกระทำของท่านผู้มีอาวุโสจึงได้สัญญากันในลักษณะนี้แต่ปัจจุบัน เป็นอย่างไรไปหรือ ข้าพเจ้าผู้เยาว์ เมื่อได้รู้จักโฉมหน้าอันแท้จริงของท่านผู้มีอาวุโสพร้อมทั้งต้นสายปลายเหตุที่เป็นมาสัญญานี้ก็เป็นสิ่งหาความจำเป็นมิได้ ง่วนทงใต้สื่อกล่าวเสียงเย็นชาขึ้นว่า หากแม้นเป็นการกระทำของอาตมาจริงๆเล่าโคกิมชิวต้องงงงันไปทันทีแต่รีบส่ายหน้าปฏิเสธแล้วกล่าวว่า รับรองมิเป็นดังที่ผู้มีอาวุโสกล่าวมาอย่างเด็ดขาดข้าพเจ้าผู้เยาว์มั่นใจได้เต็มที่ประสกน้อยหลักธรรมของสงฆ์นั้นเน้นถึงบาปบุญคุณโทษอย่างจริงจังผู้ใดกระทำกรรมชั่วย่อมได้รับกรรมนั้นสนองในภายหน้าไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เมื่อเหตุการณ์เป็นไปในลักษณะนี้ก็จำเป็นต้องหาทางพิสูจน์ดูให้ได้ อาตมายังคงจะทุ่มเทกำลังออกสืบเสาะค้นหามาดไม่เช่นนั้นจะชำระใจให้ผ่องแผ้วได้อย่างไร หากเช่นนี้ข้าพเจ้าผู้เยาว์ก็ขอคารวะขอบพระคุณอย่างจริงใจ นี่ก็มิจำเป็นง่วนทงใต้สื่อปรากฏแววคางแคงสงสัยขึ้นอย่างมากมายกล่าวด้วยความตื่นเต้นว่า ประสกน้อยท่าน ท่าน ท่านโคกิมฉิวสะดุ้งขึ้นจนสุดตัวกล่าวอย่างคางแข็งใจว่า ข้าพเจ้าผู้เยาว์เป็นอย่างไร ท่านรู้สึกผิดปกติในร่างอย่างไรหรือไม่โคกิมฉิวส่ายหน้าอย่างงุนงงสงสัยกล่าวว่า มิมีความรู้สึกผิดปกติอย่างไรเลย แปลกแท้รู้สีหน้าของท่านได้ถูกพิษหลายอันทรงประสิทธิภาพที่สุดของพิภพชำแรกอยู่ในกายชัดๆโคกิมฉิวสถานใจอย่างรุนแรงกล่าวด้วยความตื่นเต้นตกใจว่า วาจาผู้มีอาวุโสกล่าวด้วยข้อพิสูจน์อันใด อาตมาเมื่อค้าอดีตที่ยังติดตามอาจารย์อยู่นั้นเคยได้ยินอาจารย์ผู้ล่วงลับเล่าถึงว่าในแถบภาคใต้ของแผ่นดินมีความนิยมในการเลี้ยงตัวกูเป็นแมลงเล็กละเอียดที่เผ่าชาวเขาภาคใต้นิยมเลี้ยงโดยวิธีหาแมลงมา100ชนิดไว้ในหลอดเล็กๆปล่อยให้มันกัดกินจนกระทั่งเหลือตัวสุดท้ายที่เก่งกาจตัวนั้นคือกู้ซึ่งเมื่อผ่านการเลี้ยงดูจนกระทั่งเชื่อฟังแล้วสามารถปล่อยเข้าสู่ร่างกายผู้คนในทางอาหารหรือน้ำทำให้มันแฝงตัวอยู่ในกายผู้คนสามารถอาละวาดได้ตามกำหนดเวลาที่เจ้าของแมลงชนิดนี้สั่งทำให้คนผู้นั้นต้องคลุ้มคลั่งจนตายไปเองแผงเป็นคุณไสยก็ได้ และในจำนวนแมลงอันชั่วร้ายนี้ที่มีความร้ายกาจชั่วช้าสุดต้องนับเป็นเงียมอองซิ่งกู้แมลงยมพบาลผู้ที่ถูกแมลงชนิดนี้เข้าแล้วที่วางคิ้วนั้นจะมีประกายสีชมพูปรากฏอยู่จางๆหากคนที่ไม่มีความรู้จะไม่อาจมองสังเกตได้เป็นอันขาดพิษของแมลงนี้หากแม้นผ่านการเล่งเล้าจากเจ้าของผู้ปล่อยแล้วพลังฝีมือของเจ้ามาดแม้นยอดเยี่ยมเทียมฟ้าก็มิอาจหนีรอดไปจากความตายได้โคกิมจิ๋วกล่าวอย่างขายไม่เชื่อถือว่า ข้าพเจ้าผู้เยาว์มิเคยย่างกายสู่ภาคใต้มาเลยอาตมามั่นใจว่ายังไม่ถึงกับดูพลาดผิดไปจากความสังเกตได้มิเชื่อเจ้าลองหากระจกมาส่องดูเองสักครั้งเป็นไร เรื่องนี้พิษแมลงมันจะได้อย่างไรกันเล่า ขณะนี้ยังไม่จำเป็นต้องสืบสาวราวเรื่องให้ถึงต้นตอสมควรจะหาวิธีการมากำจัดพิษของมันออกไปให้เรียบร้อยเสียก่อนเถิด จะกำจัดด้วยวิธีการอันใด ชนชาวบูลิมในตงงวนมีอยู่เพียงคนเดียวที่สามารถกำจัดพิษชนิดนี้ได้โคกิมฉิวเห็นท่าทีอันเคร่งเครียดจริงจังของง่วนทงไต้ซือเป็นเช่นนั้นก็ทราบว่ามิใช่เป็นคำขู่อย่างไรเลยจึงมาเกิดความกระวนกระวายขึ้นอย่างร้อนรุ่มต้องรีบถามเสียงกระเส่าว่า คนผู้นั้นคือใครบวนเมียวอุ่ยเซี่ยบวนเมียวอุ่ยเซี่ยถูกแล้วโคกิมฉิวคลายใจไปได้ทันทีกล่าวว่าข้าพเจ้าจะไปหาท่านเพื่อขอยาในบันดลเลย เจ้าทราบที่อยู่หรือร่องรอยของบวนเมียวอุ่ยเซี่ยหรือ ทราบดีเราเพิ่งแยกจากกันมาไม่นานนักเอ๊ะอย่างนั้นมันก็แปลกแล้วอย่างไรกันในเมื่อพวกเจ้าแยกทางกันมาไม่นานนักฉะไหนมันดูไม่ออกเล่าโคกิมฉิวคิดดูก็รู้สึกเป็นความจริงฉะไหนจึงดูไม่ออกเล่าจึงกล่าวด้วยความคลางแคลงใจเป็นที่สุดว่า ท่านผู้มีอาวุโสแน่ใจได้หรือว่าบนเมียวอุ่ยเซี่ยสามารถขจัดแมลงพิษนี้ออกไปได้ แน่นอนนามจอมแพทย์นั้นมิใช่ได้มาอย่างโชคช่วยเลย แต่ไฉนท่านจึงไม่สังเกตเห็นร่องรอยขึ้นเลยเล่า เรื่องนี้อาจบางทีประสกน้อยถูกพิษร้ายในขณะจากกันมาแล้วก็ได้อาจบางทีพิษร้ายได้เล่นไว้จบจนบัดนี้จึงปรากฏร่องรอยออกมาอาจบางทีเป็นเพราะมันเลินเล่อ พิษแมลงเมื่อมีความโหดเหี้ยมชั่วร้ายถึงปานนั้นอาจบางทีท่านไม่มีความสามารถเพียงพอ ไม่อาตมาแน่ใจว่ามันต้องขจัดได้อย่างเด็ดขาด ท่านผู้มีอาวุโสยืนการอย่างมั่นใจ ถูกแล้วเรื่องนี้น่ากลัวบวนเมียวอุ่ยเซี่ยได้ปรุงยาเม็ดบวนเมียวเร้งตังยาประสิทธิภาพสารพัด สำหรับใช้ขจัดพิษร้ายนานาประการยามปกติมันในความหวงแหนยิ่งกว่าชีวิตโคกิมฉิวฉุกใจได้คิดเมื่อคำนึงถึงบวนเมียวอุ่ยเซี่ยก่อนจะจากตนภายในเกี้ยมเป้านั้นเคยมอบยาขวดน้อยให้แก่ตนบอกว่าเมื่อไปร่วมพิธีชุมนุมผู้กล้าในปราสาทมารทักษิณแล้วจงอมไว้ในปากสัก1 เม็ดเพื่อระวังการใช้พิษร้ายมาทำอันตรายแต่ไม่ทราบว่าจะเป็นยาบ้วนเมียวเร้งตังดังที่ง่วนทงใต้สือกล่าวมาหรือไม่ พอได้คิดเช่นนั้นรีบล้วงขวดน้อยออกจากอกเสื้ออย่างรวดเร็ว เมื่อเพ่งดูจากสลากบนขวดยาก็ต้องตื่นเต้นยินดีจนสุดจะคาดคิดร้องอย่างปิติดิ่งโลดว่า ถูกแล้วของนี้นั่นเองง่วนทงใต้สื่อกล่าวอย่างพุ่งพ่านสงสัยว่าของอันใดบวนเมียวเร้งตังอะไรที่ในมือเจ้านั่นคือบวนเมียวเร้งตังถูกแล้ว ได้มาแต่ใด วนเมียวอุ่ยเซี่ยก่อนจะจากไปได้มอบให้ นี่ช่างเป็นการบังเอิญอย่างประจวบเหมาะโคกิมฉิวคายยิ้มลงกล่าวว่าแต่ไม่ทราบวิธีใช้ว่าเป็นประการใดจึงไม่แน่ว่าจะมีประสิทธิภาพ ยาทั่วทั้งแผ่นดินวิธีใช้นั้นมันก็มีเพียงกลืนกินและทาพอกสองประการเท่านั้นเองเจ้าเพียงกลืนกินลงไปจะไม่มีความผิดพลาดอย่างเด็ดขาดและใช้กำลังภายในอันแก่งก้าวเข้าช่วยดิดยาอาจบางทีสามารถทำลายแมลงร้ายในร่างออกไปได้โคกิมชิ้วผงกศีรษะแล้วกล่าวว่า อย่างนั้นก็ไม่ต้องตากตำไปเป็นระยะทางอันยาวไกลแล้วในฉับพลันทันใดมีเสียงชายเสื้อปะทะลมอย่างแผ่วเบาดังแว่วเข้ามาขายดังมีคนกระโดดข้ามกำแพงศาลเจ้า ง่วนทงไต้สื่อสีหน้าแปรเปลี่ยนไปทันทีกล่าวว่าประสกน้อยทุกสิ่งขอไหว้วานแล้ววาจาพอขาดคำล่างได้ถลันไปดุจดังสายฟ้าทันทีชั่วพริบตาที่ง่วนทงไต้สื่อเพิ่งหายไปจากสายตาเงาร่างสีดำสายหนึ่งปรากฏขึ้นดุจดังเป็นพูดพายโคกิมฉิวเลือบแลไปจำได้ว่าผู้ที่มาคือโซหุนหมอกี่นั่นเองโคกิมฉิวยังไม่ทันเอ่ยปากกล่าวคำโซหุนหมอกี่ได้กล่าวขึ้นก่อนว่า โคเสี่ยวเฮียบเมื่อคู่ท่านพูดคุยกับผู้ใด ชายชราประหลาดผมขาว แล้วมันเล่าไปแล้วไปแล้วถูกต้อง ท่านได้เคยเปิดเผยโฉมหน้าอันแท้จริงของมันออกมาหรือไม่โคกิมฉิวเตือนเต้นไปที่สุดเมื่อตอบว่า ได้เปิดดูแล้ว มันเป็นใคร ท่านคือโซหุนหมอกีรีบถามอย่างกระวนกระวายว่าผู้ใด ง่วนทงใต้สื่อร่างโซหุนหมอกีสถานอย่างรุนแรงเซถอยออกไปสามก้าวใหญ่ๆโงนเงนจนแทบจะล้มลงไปเวลาชั่วครู่จึงกล่าวขึ้นได้ว่า เป็นความจริงเขาที่ไหนจึงมีการกระทำเช่นนี้กับเราและบุตรีโซหุนหมอกีก้าวพางขอบตาแดงเลือขึ้นทันทีโคกิมฉิวพอมาเกิดความสลดหดหู่ขึ้นบ้างกล่าวว่า ง่วนทงผู้มีอาวุโสก็มีความคับแค้นอย่างจนใจอยู่โซหุนหมอกี่พันมีประกายอันเครียดแค้นอาฆาตปรากฏขึ้นกล่าวพุ่งพ่านว่า เขามีความคับแค้นอย่างใดท่านเป็นศิษย์ตถาคตไปแล้วเขาบอกกล่าวเรื่องอันใดกับเจ้าบ้าง ง่วนทงผู้มีอาวุโสวิงวอนท่านและหลังโกเนียอย่าได้ไปรังควานล้างแค้นเสี่ยวริมกับบูตึงอีกต่อไปเลยโซหุนหมอกี่แค่นเสียงเย็นชาขึ้นหยาดน้ำตาสองหน่วยไหลลินสู่ร่องแก้มไปเวลาเนิ่นนานให้หลังพันตวาเสียงเกี้ยวกาดว่า เราจะต้องหลั่งเลือดล้างเสี่ยวลิ้มให้จงได้โคเกี้ยมชิวสถานขึ้นทางร่างแล้วกล่าวว่า ผู้มีอาวุโสไหนเลยจะป้ายโทสะเข้าใส่เสี่ยวลิ้มได้เล่า สำนักปีศาจแห่งนี้ทำให้เราต้องบ้านแตกสาแหลกขาดแต่ง่วนทงผู้มีอาวุโสสละเพศฆราวาสไปด้วยความสมัครใจเอง เราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวมากมายก่ายกองเหล่านี้โคกิมชิวลังเลใจอยู่ชั่วครู่แล้วในที่สุดก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าผู้เยาว์ยังรับคำไว้วานจากง่วนทงผู้มีอาวุโสอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องอันใด ท่านให้ข้าพเจ้าผู้เยาว์บอกต่อท่านผู้มีอาวุโสได้ล้างโกเนียว่าอย่าไปรังควานล้างแค้นต่อเสี่ยวลิ้มและบูตึงอีกเลยฮะ บูตึงจะปล่อยไปก็ได้แต่เสี่ยวลิ้มไม่ยอมเป็นอันขาด แต่ข้าพเจ้าผู้เยาว์ได้รับปากง่วนทงผู้มีอาวุโสว่าจะพยายามโซหุนมอกีแคนหัวเราะแล้วกล่าวสอดขึ้นว่า เขาต้องการให้เจ้ามาขัดขวางการกระทำของเราและบุตรีโคกิมชิวมีสีหน้ายุ่งยากลำบากใจอย่างยิ่งกล่าวว่า ถูกแล้วแล้วเจ้าเตรียมตัวจะกระทำอย่างไร ขอให้ผู้มีอาวุโสโปรดใช้ความคิดให้รอบคอบสุขุมเสียก่อนจึงลงมือ หากแม้นไม่เล่าโคกิมชิวสูดลมหายใจอันหนาวเหน็บเข้าไปแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าผู้เยาว์ยังต้องขอร้องผู้มีอาวุโส โปรดได้ไข้ควรอย่างรอบคอบด้วยโซหุนมอกีหน้าเคร่งเครียดลงทันทีกล่าวเสียงกระด้างว่า เราบอกแล้วว่าไม่ อย่างนั้นข้าพเจ้าผู้เยาว์จำต้องรักษาคำสัตย์สัญญาที่รับมาโซหุนมอกีแต่ว่าเสียงเกรี้ยวกราดว่าเจ้ากล้าวาจาประโยคนี้สะกิดเอาความทะนงโอหังของโคกิมฉิวจนลุกโพลงขึ้นทันทีกล่าวเสียงเย็นชากระด้างว่าเรื่องบีบคั้นจนสุดปัญญาข้าพเจ้าผู้เยาว์จำต้องพยายามกระทำไปจนเต็มความสามารถเท่านั้นโซหุนมอกีตั้งแต่เทพอมหิตหมอย่งเก่าผู้เป็นสามีหนีออกไปจากบ้านเมื่อ10 กว่าปีก่อนอย่างไม่บอกกล่าวเข้าปลงผมตัวเป็นหลวงจีนของสำนักเสี่ยมยี่ต่อบออ้วเสี่ยงสื่อผู้อาวุโสของเสี่ยวริมแล้วนางเจ็บช้ำน้ำใจปานหัวใจสลายมามีความข้างแค้นจนมิปรารถนาดำรงชีวิตอยู่เมื่อยามนั้นหมอย่งหลังยังนอนแบเบาะนางจึงจำต้องก้ำกลืนความขมขื่นนี้เลี้ยงดูบุตรีโทนขึ้นด้วยความทนุถนอมเอาใจใส่ยามนี้เมื่อหวนคำนึงถึงเรื่องราวเมื่อคราวอดีตไหนเลยจะไม่เดือดดาลข้างแขนปานจะขาดใจ สีหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงอย่างฉับพลันเสิร์ฟเท้าเข้ามาอีกหลายก้าวกระชากเสียงเกี้ยวกาดว่า เห็นกับไมตรีที่เจ้าคบหากับบุตรีของเรามาอย่างสนิทสนม เจ้าจะให้ประเสริฐแล้ว อย่าได้ยื่นมือเกี่ยวข้องด้วยจะถูกต้องกว่า โคกิมฉิวสีหน้าแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย ตอบว่า ข้าพเจ้าผู้เยาว์รับปากกับห้วนทงผู้มีอาวุโสแล้ว ลูกผู้ชายชาติชาตรีย่อมมีสัจจะวาจาอันมั่นคง ไหนเลยจะกลับกอกคืนคำไปได้ น่ากลัวกระทำดังที่ท่านว่ามิได้ดอก เจ้าจะสอดมือเกี่ยวข้องให้จงได้ สถานการณ์บีบบังคับ ฮะโซหุนมอกีตวัดฝ่ามืออันขาวสะอาดขึ้น โคกิมชิวทราบว่า พลังฝ่ามือเทพยดาไร้สภาพบอเอี้ยซิ่งห่วงของนางไร้กาจอย่างยิ่ง จึงรีบผนึกลมปราณขึ้นตะเตรียมรับมืออย่างคร่ำเคร่ง ในสามัญสำนึกมีความปรารถนาดีต่อดาวนีคุมหน้าเป็นอย่างยิ่งยวด พร้อมกันนั้นก็หวนคิดถึงว่า ตนอาจบางทีจะเป็นบุตรของแนมินชิวสือ และฝ่ายตรงข้ามอาจจะเป็นเตี้ยบ่อแม่ยายของตนก็เป็นได้ ในสถานการณ์เช่นนี้ โคกิมชิวย่อมมีปรารถนาจะลงมือ ในพริบตาที่โซหุนมอกีจะทุ่มเทพลังฝ่ามือออกไปนั้น เงาร่างหลายสายได้พุ่งปราดเข้ามาในบริเวณทันที มารดาท่าน ดาวนีคุมหน้ามอย่งหลังลองขึ้นด้วยความตื่นเต้นไปที่สุด โซหุนมอกีเหลียวดูบุตรีเพียงแวบเดียว ก็คายพลังล้างมือลงมาอย่างเช่มช้าด้วยความลืมตัว มารดา นี่มันเป็นเรื่องอย่างไรกัน ชายชราประหลาดผมขาวผู้นั้น คือบิดาที่เจ้าเฝ้าใฝ่ฝันมาเนิ่นนานปี แล้วท่านผู้เฒ่าเล่า หลบหน้าไปแล้ว ดาวนีคุมหน้าคำควรขึ้นทันทีว่า ท่านผู้เฒ่าไฉนจึงใจดำถึงป่านนี้ หนูเอ๋ย มารดาสาบานจะล้างเสี่ยวลิ้มให้เป็นทะเลเลือดจงได้ มารดา แล้วไฉนโคเสี่ยวเฮียบ มันได้รับการไหว้วานจากบิดาที่โหดเหี้ยมอำมหิตของเจ้า ให้มาขัดขวางการทดแทนล้างแค้นต่อเสี่ยวลิ้มของเราและเจ้า เรื่องนี้ มารดา ดาวนีคุมหน้าก้าวพางเดินตรงเข้ามาหามารดา กระซิบที่ข้างหูอยู่คู่หนึ่ง โซหุนมอกีปรากฏแววงุนงงสงสัยอยู่อย่างมากมาย เพ่งมองจ้องดูโคกิมฉิวเป็นเวลาคู่ใหญ่ โดยไม่ได้กล่าวอย่างไรออกไปเลย โคกิมฉิวรู้สึกพุ่งพ่านพิศวงจนกล่าวไม่ถูก ไม่ทราบว่ามารดาและบุตรีคู่นี้กระซิบกระซาบเรื่องอันใด ดาวนีคุมหน้าเดินมาที่เบื้องหน้าโคกิมฉิวกล่าวอย่างพุ่งพ่านว่า โคเสี่ยวเฮียบ ท่านทราบอยู่นานแล้วหรือไม่ว่า ชายชราผมขาวนี้ คือบิดาข้าพเจ้าปลอมแปลงมา หาไม่ได้ ข้าพเจ้าเพิ่งทราบเมื่อคู่เอง ดาวนีคุมหน้าก้มศีรษะลงอย่างแช่มช้า โซหุนหมอกีขายดังกำลังไต่ตองถึงเรื่องอันสำคัญประการหนึ่ง สีหน้าจึงแปรเปลี่ยนไปไม่หยุดยั้ง